เรณูนคร ดอนดิน เรณูนคร ดอนดินถิ่นผู้ไทย สาวสวยด้วยน้ำใจ เลิศวิไลในวัฒนธรรม ค่ะ พี่น้องคะ อันนี้เป็นการแสดงชุดไฮไลท์ของพี่น้องจากเรณูนครนะคะ คือการฟ้อนผู้ไทเรณูนคร เอามาแล้วกะปรบมือเป็นจังหวะนำกันดีกว่าพี่น้อง เฮ้ย เอ้า เสียงกันไม่ได้ 14 15 นะคะ มื้อนี้ผู้ไทโลก เอา ปรบมือกับมือเด้อ หลับพอเลยเด้อพี่น้องเด้อ อ้าว ท่ารำนี้เราเรียกว่าท่ารำเพลิน เป็นการเกี่ยวผ้าราศีระหว่างสาวผู้ไทย และกะหนุ่มเมืองเว้เรณูนคร เมืองเรณูนครเป็นเมืองต้องมนต์นะคะ ที่ทุกคนต้องมา มาแล้วก็มียามือ อ้าว เฮ้ย เอ้า เฮ้ย เอ้า ซอยกับน้ำมาให้กินเด้อพี่น้องเด้อ ท่ารำนี้เราเรียกว่าท่ารำม้วน แม่ญิงสามารถเต้นท่ารำได้สามเทื่อ ผู้ชายต้องยืนขาเดียว มี ลงนะคะ ลูกหลาน ก็เป็นนักเรียนจากโรงเรียนเรณูนครวิทยานุกูล และชุมนุมนาฏศิลป์พื้นบ้าน ฝึกสอนโดยคุณครูสุวินา พรหมจันทร์ อำนวยการโดยท่านผู้อำนวยการ ดร. อิทธิพล พลเทพหารนะคะ เอ้ย เฮ้ย พี่น้องผู้ใดอยากฟ้อนนำกับลุกขึ้นลุกก็ได้นะพี่น้องเด้อ พี่น้องมาจากสุพรรณบุรีไหนคะ ขอเสียงหน่อย ป๊าด หลายแท้ โอ้ พี่น้องจากมุกดาหาร อยู่ทางใดเนาะ มุกดาหารเนาะ เพิ่นสงสัยเมือง โอ้ พระคุณเนาะค่ะเนาะ จากสกลนครนะคะ พี่น้องจากสกลนคร ป๊าด หลาย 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 จากทางกาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์ โอ้ ยังอยู่เนาะ เอา หลายหม่องหลายว่าง จากประเทศลาวเด้อค่ะ จากเมืองลาว ยังอยู่ ยังอยู่ โอ้ พี่น้อง อยู่เป็นกำลังใจให้กันก่อนเด้อค่ะเด้อ เฮ้ย เอ้า ท่ารำต่อไปเราเรียกว่า สายสาละวันเตี้ยลง การฟ้อนผู้ไทย มีได้อาจารย์จากนาฏศิลป์ซื้อมาสอน เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นล้วนๆ รำเทื่อแรกนะคะ 13 พฤศจิกายน 2498 ตอนในหลวงรัชกาลที่ 9 เพิ่นเสด็จมานมัสการวัดพระธาตุพนม พี่น้องชาวจังหวัดนครพนมของเฮา ก็ได้ไปรำ รวมทั้งพี่น้องจากทางอำเภอเรณูนคร คุณครูเปรมศิลป์คะ มาข้างหน้านี่ก็ได้ค่ะนี่นะ พี่สมัย พี่สมัย คุณครูมาลากุลนี่มานี่เลย คนผู้ไทยได้เฮา คือน้ำเพิ่นเว้านะคะ เพื่อมันซึมเข้าไปในสายเลือด อย่ามันเหมันปิวนะคะ ไปกับสายลม เพื่อซึมในสายเลือด อย่าให้มันไปกับสายลมเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ไทยในเฮาต้องยิ่งใหญ่ อ้าว เชิญ เอ้า เฮ้ย เอ้า โอ้ย เอ้า อยู่เป็นกำลังจิตกำลังใจให้กันสักก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปน้องๆ นักแสดงเพิ่นกะละมาตั้งวงเพิ่นนี่ละเลือกคู่ ผู้ชายกะละออกมาเลือกเพิ่นก็ได้ที่คิดว่าสวยที่สุด งามที่สุด ซับที่สุดนะคะ ซับแปลว่าสวย ซับเผิงแปลว่าสวยจริงๆ ซับกระดักกระดอแปลว่างามแต่แท้ งามหลาย งามแฮง มาเลยนะคะเด้อ ผู้นั้นละมารับนำเชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ ญาติๆ นะคะ พี่น้องจากทางสุพรรณบุรี อยากจะขึ้นมารำก็เชิญนะคะ มาเลยค่ะ บินขึ้นมาเลย สุภาพบุรุษ ผู้ใดก็ตามที่มาร่วมงานผู้ไทโลกเด้อ อยู่ทางบ้านของ อย่าทดสอบความแข็งแรงแข็งแกร่งกะลองนั่งลงแล้วก็เยดขาขวาไปทางหลังเด้อ เห็นแล้วก็ยังเยดได้ยกได้อยู่ ก็แสดงว่าสมรรถภาพของท่านนะยังสุดยอดนะคะ แต่ถ้าเกิดลงแล้วนะ ยกแล้วมันก็มีหึง ก็แสดงว่าหมดสมรรถภาพนะคะ เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น สาวผู้ไทเรณูนคร หลังจากเอามาแล้วสาวผู้ไทเพิ่นก็ละมาทดสอบความแข็งแรงแข็งแกร่งนะคะ ด้วยท่ารำม้วน ฝ่ายหญิงสามารถเป็นท่ารำได้สามเทื่อ ผู้ชายต้องยืนขาเดียวตลอด มีเฮอล้ม เฮอล้มกะเมิดสิทธิ์เป็นเขยผู้ไท โลเล่หลายใจ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะต่อด้วยท่าบูชายัญ สัญญารัก ผู้ชายลุกผู้หญิงก็ต้องถอยได้ กะซั้นละส้นกัน คนเมืองเรณูนครเฮายังนับถือผีกันอยู่เด้อค่ะเด้อ ผูกมือเสียเป็นหมื่น ผูกที่อื่นเสียเป็นแสน <laughs> สอนการรักโนนสงวนตัว เธอฮู้จักหาอยู่หากิน อันนี้เป็นความงดงามของวัฒนธรรมนะคะ ที่เฮาได้ซอยกันสืบสาน เดี๋ยว ท่ารำต่อไปนะคะ ก็คือท่าถวายพญาแถน มื้อนี้นะคะ ไทเฮาก็ได้มาพร้อมกันอยู่วัดพระธาตุเรณู ก็ขอเดชอำนาจองค์พระธาตุเรณูนะคะ ปกป้องคุ้มครองทุกท่านเด้อค่ะ ที่มาเมืองเรณูนคร เพื่อได้ แต่ความสุข เพื่อได้สุขภาพร่างกายแข็งแรง เพื่อร่ำเพื่อรวย ไปสิเลิกกันตลอดปลอดภัย ประกอบกิจการเลิกกะขอเฮอประสบผลสำเร็จทุกประการ ร่ำรวยร่ำรวยกันสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะพี่น้องคะ อันนี้ก็ไม้แท่นก่อนอแท่นลำ ลูกหลานพื้นละซอยสืบสานศิลปะวัฒนธรรมผู้ไทเรณูนคร เพื่อคงอยู่กับ คนผู้ไททั่วโลกตลอดไป เฮ้ย เอ้า เฮ้ย เอ้า หลังจากนั้นนะคะ น้องๆ ก็ไปตั้งแถว ขอบคุณท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะคะ ที่ได้มาร่วมงานวันผู้ไทโลกครั้งที่ 14 อยู่ที่เมืองเว้ เรณูนคร ขอบคุณท่านนายกสมาคมผู้ไทโลก ท่านดอกเตอร์วิทยา อินาลา พร้อมคณะนะคะ ที่ได้จัดนะคะ ให้ได้งานผู้ไทโลกที่ยิ่งใหญ่ในคืนนี้ ถอยหลังมาอีกลูก ยับถอยหลังไปอีกลูก ยับไปอีก ยับไปอีก ถอยไปอีก ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ผู้ไทยทั่วโลกนะคะ ที่รับชม การถ่ายทอดสดในคืนนี้ และก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่มาจากทั่วโลกนะคะ คือกัน มาพร้อมกันอยู่ที่วัดพระธาตุเรณู อำเภอเรณูนคร จังหวัดนครพนม นอนนครพนมหนึ่งคืน อายุยืนไป 1 ปีเด้อพี่น้อง ฉะนั้นกะอยู่นอนจัก 10 คืนก่อนนะคะ อย่าฟ้าวเมือ อายุเรายืนไปอีก 10 ปี พี่น้องชาวสุพรรณบุรี อยู่อีกสัก 10 คืนเด้อ <laughs> อย่าฟ้าวเมือ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะที่มาเยี่ยมเยียนเมืองเว้ เรณูนคร ท่าสุดท้ายลมพัดพร้าว สวยงามประทับใจ คุณครูสุวินาคะ มา ถ่ายรูป ถ่ายรูปกับนักเรียน สวยงามนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สำหรับเสียงปรบมือเป็นกำลังใจนะคะ